จับตานายกประชุมคณะรัฐมนตรีต่อพรก.ฉุกเฉินพร้อมเคลียร์ใจในกระทรวงเกษตร จับตาคณะรัฐมนตรีต่อพรก.ฉุกเฉิน 3 จังหวัดชายแดนใต้หรือไม่ขณะที่กระทรวงมหาดไทยอนุทินจ่อชงเคาะแต่งตั้งยกย้ายบิ๊กมหาดไทยล็อตใหญ่พร้อมติดตามนายกเคลียร์ใจ2รมช.เกษตรหลังไม่พอใจธรรมนัสแบ่งงานไม่แฟร์ก่อนบินไปประชุม UN วันนี้ 18 กันยายน 66 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเวลา 11 นาฬิกาเนื่องจากช่วงเช้านายกรัฐมนตรีติดภารกิจ โดยวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ต้องจับตาในวันนี้เป็นเรื่องการลดราคาน้ำมันภายหลังที่นายเศรษฐาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนระหว่างลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ว่าเบนซินมีสิทธิ์สิครับเนื่องจากขณะนี้ราคาน้ำมันเบนซินพุ่งทะยานขึ้นเกือบ 40 บาทต่อลิตร อย่างไรก็ตามต้องจับตาเรื่องการแบ่งงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีกระแสข่าวร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุมทั้งสิ้น 11 หน่วยงานจึงมีกระแสข่าวว่านายชยาพรหมมาและนายอนุชานาคาสาย2รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ดูแลคนละ 4 หน่วยงานจึงเกิดความไม่พอใจ นอกจากนี้ต้องจับตาเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองในตำแหน่งต่างๆในสัดส่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมจะเสนอบัญชีแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการระดับสูงในสังกัดกระทรวงมหาดไทยต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในตำแหน่งอธิบดีรองปลัดและผู้ว่าราชการจังหวัดใหญ่และคาดว่าสำนักงบประมาณจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณากรอบวงเงินรายจ่ายประจำปี 2567 วงเงิน 3.48 ล้านล้านบาทซึ่งปรับเพิ่มขึ้นจากกรอบวงเงินงบประมาณเดิม 3.35 ล้านล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 1.3 แสนล้านบาทหลังจากผ่าน ความเห็นชอบจากที่ประชุม 4 หน่วยงานหลักทางการเงินการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามต้องจับตาวันนี้พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาสมช.จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้มีการต่อพรก.ฉุกเฉินโดยคณะรัฐมนตรีมีการเรียกให้ชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นในการที่จะต่อขยายหลังก่อนหน้านี้มีการขยายเวลาพรก.ฉุกเฉินออกไปตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 66 และจะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้ 19 กันยายน 66 ซึ่งเป็นการขยายเวลาเป็นครั้งที่ 72เนื่องจากก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะดำรงตำแหน่งให้คณะรัฐมนตรีนายเศรษฐาเป็นผู้พิจารณาต่อขยายออกไปอีก 3 เดือนโดยก่อนหน้านี้นายรมดอนปัญจสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ตั้งคำถามถึงการต่อพรก.ฉุกเฉินใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงนายกรัฐมนตรีว่าจงใจปล่อยให้การแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้อยู่ในมือทหารต่อไปใช่หรือไม่ ขณะที่เวลา 13 นาฬิกานายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าพบนายกรัฐมนตรีหารือเรื่องการพัฒนากรุงเทพมหานครร่วมกันก่อนที่เวลา 16 นาฬิกานายกรัฐมนตรีภริยาและคณะจะเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 UNGA 78 ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กันยายน 66